สวัสดีครับคุณครับโอ้เชิญนั่งก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกค้าสนใจสินค้ารุ่นไหนในบริษัทเราคะ
ผมสนใจสินค้าหุ่นยนต์ robot เชื่อมครับ
มีตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ
ครับ
รายละเอียดคร่าวๆนะคะลูกค้า
ครับ ไม่เข้าใจตรงไหน สอบถามผมได้นะครับ
มีรุ่นไหนแนะนำไหมครับ
เอ่อทางบริษัทก็มีอยู่ หนึ่งรุ่นนะครับถ้าเป็น robot นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในห้อง เชื่อมแบบได้ครับ
ขอรายละเอียดรุ่นนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ครับ อ่าฮัลโหลครับ พอดีว่ามีลูกค้าสนใจที่เข้าไปดูเครื่องครับ เตรียมเครื่องไว้ให้หน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมเข้าไปครับครับผม
เดี๋ยวทางเราพาลูกค้าไปดูสินค้านะคะ
ครับเชิญครับ
เอา โอเคครับด้วย
ดูก่อนได้ครับ นี่เป็นคู่มือครับถ้าสนใจ สอบถามได้นะครับ
ครับแล้วมันทำงานยังไงครับ
ก็ทั้งหมดการทำงานของมันมีหกแกนครับ
แกนทำไงครับ
สมมติว่าเป็นแกนที่หนึ่งนะครับ นี่ครับดูตามหน้าจอ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม
โอ้
แกนที่หนึ่ง แกนที่สอง
อันนี้แกนที่สอง
แกนที่สองซ้ายขวา
อ๋อ
สาม แกนที่สามก็จะเป็นขึ้นลง
ครับ
แล้วยังสามารถใช้แกนร่วมด้วยกันได้
แกนแกนร่วมอะไรครับ
สนใจดูครับ
เครื่องนี้ครับ
ครับนี่ก็เป็นการบังคับแกนร่วมครับมีแกน x y z เดี๋ยวจะควบคุมแกน
ครับ
x ให้ดูครับ แกน x ถอยหลังแล้วเดินหน้า แล้วก็แกน y ลักษณะมันจะพลิกหัวตัวนี้ไว้ มันจะไม่เหมือนแกน แกนทางโน้น แล้วก็มีแกน Z ขึ้นแล้วก็ลง ถ้าลูกค้าสนใจเล่นก็เล่นได้ครับ
ครับผม
มีอะไรสอบถามก็ได้ครับ
ไหนลองลองท่าเชื่อมดูหน่อยครับ
ถ้าเป็น ระยะอาร์คการเดิน ครับประมาณนี้ครับ
เราสามารถตั้งค่ามันได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับ มันจะมีโปรแกรมที่เราสามารถติดตั้งได้ครับ
ครับผม เอาเป็นไฟล์มาเสียบก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ เป็นแฟลชไดรฟ์เป็นโปรแกรม
ครับ เอาเอาตัวนี้ก็ได้ครับ เอาอยากทราบราคา
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าสนใจก็เข้าไปคุยที่ห้องฝ่ายขายได้
ครับผม
เดี๋ยวผมพาไปครับ
ได้ครับ
ครับผม
นี่เป็นรายละเอียดสินค้าของเรานะคะ
ครับ
ราคาเครื่องจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทค่ะ วางดาวเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนบาทค่ะ ผ่อนชำระเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดค่ะลูกค้า
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ดอกเบี้ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมงวดงวดละเท่าไหร่ครับ
งวดตกงวดละ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้า บาทค่ะลูกค้า
อืม ได้ครับได้ครับ
ถ้าลูกค้าสนใจ
ลุยครับ
ราคารวมจะตกอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะคะ
ได้ครับโอเคครับ